ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในตัวของคนเรานี่ มีความสามารถ อยู่ในตัว หรือมีคุณสมบัติอยู่ในตัว การที่เราจะนำเอาคุณสมบัติที่มีอยู่ออกมาใช้ ยังไม่ได้ใช้เท่าที่ ความสามารถที่เรามีอยู่ ทั้งนี้เนื่องจากว่า ความรวมตัว ของความคิด หรือกำลังของจิตนั้น ยังไม่รวมกัน คือกระจัดกระจาย ยังไม่สามารถจะนำเอาความรู้ หรือความสามารถที่มีอยู่นั้นออกมาใช้ ทั้งนี้เนื่องจากว่า จิตขาดสมาธิ คือขาดความรวมตัว กระแสจิต กำลังของจิตนั้นกระจัดกระจาย คือหวั่นไหววอกแวก ไม่มั่นคง เมื่อมีอารมณ์ เข้ามากระทบ อารมณ์ทำให้ดีใจเสียใจ จิตใจก็ปรวนแปรเปลี่ยนแปลง ไปตามเรื่องที่เข้ามากระทบนั้น ทั้งนี้เนื่องจาก กำลังใจ อันเป็นเรื่องของสมาธินั้น ยังไม่พอที่จะนำมาใช้ ดังนั้น การที่เราฝึกหัด เกี่ยวกับเรื่องของภาวนา คือการอบรมจิตใจ ก็เพื่อให้รวม กำลังใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่เราเรียกกันว่าสมาธิ เมื่อรวมกันแล้ว กำลัง ของจิตใจนั้น ก็จะสมบูรณ์ มีพลัง มีแรงที่สูง ข้อนี้ถ้าเราเปรียบเทียบ เรื่อง ธรรมดาทั่วๆไป ก็จะเห็นได้ เช่นอย่างว่า กระแสน้ำ น้ำที่ไหลไป ในที่ต่างๆจะเป็นน้ำเหมือง จะเป็นน้ำคลอง หรือจะเป็นน้ำท่อ ถ้าหากว่า กระแสน้ำนั้นแยกไปหลายทาง แรงของน้ำนั้น ก็จะน้อย ไม่พอที่จะทำประโยชน์ แต่ถ้าหากว่า เอาน้ำมารวมกัน อยู่ในจุดเดียวกัน อยู่ใน คลองเดียวกัน หรืออยู่ในท่อเดียวกัน แรงของน้ำนั้นก็จะมาก เพราะว่าความรวมตัว ทำให้มีแรงส่ง มากขึ้น จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน หรือเหมือนกับไฟ ไฟฟ้า จะเป็นห้าแรงเทียนสิบแรงเทียน ถ้าเราเปิดไฟ โดยที่ให้หลอดไฟ มันแขวนอยู่ ไม่มีโป๊ะไม่มีที่รวมแสงไม่มีปลอกไฟ ไฟนั้นก็ แสงสว่างนั้น มองดูเหมือนกับ ไม่มีแสง มีเพียงลิบหรี่ไม่มาก แต่ถ้าเราเอามารวมกัน เช่นอย่างว่า ไฟฉาย มีกระบอกไฟ มีปลอกไฟ บังคับแสง รวมไปในจุดเดียวกัน แสงไฟความเป็นจริงก็อยู่อย่างเดิมคือห้าแรงเทียน แต่ถ้ามารวมกันแล้ว แสงสว่างนั้นจะชัด ที่ชัดไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ชัดเพราะความรวมตัว ฉันใดก็ดีจิตใจของเราก็เป็นฉันนั้น คำว่าสมาธิ ก็แปลว่า ความตั้งใจมั่น หรือความที่จิตมั่น อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง เรียกว่าสมาธิ ก็คือเป็นการรวมกำลังไม่ปล่อย กระแสจิต ให้กระจัดกระจาย ให้อยู่ในจุดเดียวกัน ทั้งนี้ เราอาจจะนำมาใช้ ทุกๆกรณีที่เราทำ เขียนหนังสือก็รวมความคิดอยู่ที่การเขียน ฟังก็รวมความคิดอยู่ที่การฟัง พูดก็รวมความคิดอยู่ที่การพูด อย่างนี้จะเป็นสมาธิ คือความมั่นจิต หรือจิตที่มั่นในที่ทั่วๆไป แต่ถ้าหากจะเป็นสมาธิ ที่ต้องการความต่อเนื่อง หมายความถึงว่าจิตที่เป็นสมาธิ โดยการปฏิบัติโดยต่อเนื่อง สามารถที่จะรักษาอารมณ์ ของภาวนานั้นโดยต่อเนื่อง ยกตัวอย่างเช่น การเดินจงกรม ตามปกติเราก็มีการเดินกันทุกวัน แต่เราเดินตามปกติไม่ได้กำหนด ไม่ได้ทำความสำนึกไม่ได้ติดตาม ทุกเท้าก้าวย่าง เราก็เดินไปตามปกติ แปลว่าเราไม่ได้กำหนด หรือจิตของเราไม่เป็นสมาธิอยู่กับการเดิน แต่ถ้าจะให้เป็นสมาธิ ก็ต้องควบคุมการก้าวไป โดยที่ว่า ทุกวิถีก้าว เรารู้รู้ว่าเราก้าว ขวาซ้าย หรือขาขวา เรารู้ รู้ละเอียดจนกระทั่งว่า ขณะที่เรายกเท้าก้าวย่าง ยกขึ้น เหยียบลง เหล่านี้เป็นต้น หรือเดินไปกลับมา ถอยไปกลับมา ก็รู้ โดยที่มีอารมณ์ ต่อเนื่อง ทุกระยะ ที่เราก้าวไป ในลักษณะอย่างนี้ชื่อว่า จิตนั้นเป็นสมาธิ ถ้าสามารถจะต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย มากเพียงใด ก็แสดงถึงความเป็นผู้มีสมาธิ มากเพียงนั้น ดังนั้น การฝึกหัด ที่เรียกว่าภาวนาอบรมก็เพื่อรวมจิต เพื่อให้จิตเป็นสมาธิ จะได้นำไปใช้ในกิจการทั้งปวง ให้ท่านผู้ฟังได้รับความปรารถนาดีมีความเจริญผาสุขจงทั่วกันทุกท่านเทอญ